สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับพี่จิ๊กนะคะ วันนี้นะคะ มีสิ่งดีๆมามอบให้ทุกๆคนอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนะ ขอพี่จิ๊กเปิดเพลงก่อน เรามาเรียกพลังกันก่อน ย่าย่าย่า วันนี้นะคะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานในการทำออนไลน์ ไม่มีทุนในการทำออนไลน์ แต่อยากจะมีรายได้ แต่อยากจะสำเร็จกับออนไลน์นะคะ คุณนะคะ จะได้รับนะคะคำตอบจากคลิปนี้ จากไลฟ์นี้ อีกครู่เดียว เฮ้ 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 เบิกบาน ใครที่ไม่มีทุนนะคะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานออนไลน์นะคะ เดี๋ยวมาฟัง ย่าย่าย่า ชะชะชะ เฮ้ ปรับอารมณ์ก่อน เดี๋ยวอีกครู่เดียว การเต้นนะคะ เป็นการไล่พลังงานลบๆนะคะ ที่เรานะคะ รับมาทั้งวัน เบิกบาน เวลาที่เราเบิกบานนะคะ เวลาที่เรานะคะ เบิกบานเนี่ย เรานะคะจะรับสิ่งดีๆได้ง่ายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราเรียนด้วยความสุขไง สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามา หูร้อนเลย จากที่อากาศเย็นๆนะคะ ที่บ้านอากาศเย็นๆตอนนี้รู้สึกจะเริ่มร้อนละ พี่จิ๊กเริ่มร้อนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ เดี๋ยว ขอจัดระเบียบก่อน ไม่ใช่อะไรพี่จิ๊กร้อน เพราะอะไรก่อนที่จะไลฟ์นะคะ ก็เต้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะไลฟ์นะคะ ก็เต้นมาแล้วนะคะ ไลฟ์ก็เต้นอีกนะคะ เป็นการไล่พลังงานนะคะ เป็นการไล่พลังงานลบๆนะคะ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอพี่จิ๊กนะคะ แชร์ตัวเอง แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเช็คให้พี่จิ๊กหน่อย นะคะเป็นการไล่พลังงานนะคะ เป็นการไล่พลังงานลบๆนะคะ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอพี่จิ๊กนะคะ แชร์ตัวเอง แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเช็คให้พี่จิ๊กหน่อย สักครู่นะคะ จะเข้าด้วยค่ะพี่น้องจะเข้าพี่จิ๊กแทรกกับของก่อน อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอนะคะ รายงานตัวก่อนนะคะ ชื่อพี่จิ๊กนะคะ ตอนนี้นะคะพี่จิ๊กนะคะก็ทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ทำงานออนไลน์ไปด้วยนะคะสำหรับนะคะหัวข้อในวันนี้ก็คือไม่มีพื้นฐานไม่มีทุนก็สามารถรวยกับออนไลน์ได้รวยกับ TSW ได้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่จิ๊กเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งโซเชียลเลย เป็นคนขี้อายนะคะ เป็นคนที่ไม่กล้านะคะ แต่นะคะพอพี่จิ๊กรู้ว่า คือเขาเรียกว่าอะไร ความจนนะความจนมันบังคับดีกว่านะ และยุคนี้พี่จิ๊กรู้ว่ามันเป็นยุคของออนไลน์ใช่ไหม มันเป็นยุคที่ทุกคนนะคะต้องเข้าสู่ออนไลน์นะคะ และเรานะคะก็อยากจะมีรายได้เพิ่ม เพราะอะไร เพราะงานประจำของเราน่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์ มันไม่ใช่ว่าไม่ได้ตอบโจทย์ หมายความว่าคือรายได้ของเรานะคะ มันไม่เพียงพอนะคะ กับรายจ่ายนะคะ รายจ่ายเรามันเยอะ เราก็เลยต้องหาอะไรเพิ่มนะคะ จากคนที่ขี้อายนะคะ จากคนที่ไม่กล้านะคะ วันนี้ทำไมถึงกล้ามาไลฟ์สด ทำไมถึงกล้าออกมาทำคลิปวิดีโอนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเรานะคะอยากเปลี่ยนชีวิตไง เราอยากจะสำเร็จในชีวิตไง เราอยากมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตไง เรานะคะก็เลยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนะคะก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะ แรกๆอายไหมอายมากบอกเลยอายมากๆนะคะ อยากจะให้ย้อนดูนะคะ คลิปแรกๆของพี่จิ๊กโอ้โหนะคะ เวลาที่พูดนะคะ พูดช้ามากพูดแบบว่าโอ้โหนะคะ คือ พูดแป๊บเดียวนะคะ พูดแป๊บเดียวก็ออกไปเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยทำเพราะเราไม่กล้านะคะ คือบอกว่าพี่จิ๊กเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลยนะคะทำโซเชียลก็ไม่เป็นรู้ไหมแต่ก่อนนะ Facebook ก็ให้คนอื่นเขาสมัครให้นะ สมัครไม่เป็นนะคะ สมัครไม่เป็นไม่เก่งโซเชียลเลยนะคะ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แต่พอพี่จิ๊กนะคะเข้ามารู้จักนะคะ ระบบ TSW ระบบนะคะ TSW ระบบออนไลน์นะคะ ระบบอัจฉริยะของแม่ครูสิตาและคุณเพอนะคะทำให้พี่จิ๊กนะคะกล้ามากขึ้นนะคะ กล้าที่จะออกหน้ากล้อง กล้าที่จะไลฟ์สด กล้าที่จะทำคลิปวิดีโอ เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่ายุคนี้นะคะเป็นยุคการสร้างตัวตนนะคะ เมื่อไหร่ที่เรากลัวนะคะ มันก็จะบล็อกเราหรือปิดกั้นเรานะคะ ไม่ให้เรานะคะทำในสิ่งที่ เรานะคะอยากจะทำนะคะ คือถ้าคุณบอกว่าคุณไม่กล้า มันก็จะไม่กล้าอยู่อย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณนะคะบอกว่าอุ๊ยกลัวจังเลย กลัวไลฟ์แล้วไม่มีคนมาดู กลัวไลฟ์แล้วจะมีคนเอาไปนินทา กลัวไลฟ์แล้วจะมีคนนะคะ เอาเราไปว่านะคะ แล้วยังไงนะคะ ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากของใครนะคะ พี่จิ๊กคิดแบบนี้จริงๆนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่รอด ถ้าเรานะคะ ยังมีหนี้ ถ้าเรายังมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย แล้วเราจะไปแคร์คำพูดของคนอื่น ที่เขามาบอกเรายังไง พี่จิ๊กก็เลยนะคะ ก้าวผ่านความกลัวด้วยความกล้านะคะ คือลงมือทำนั่นเอง ลงมือทำทั้งๆที่กลัวนี่แหละ โอ้แรกๆนะคะ ไลฟ์สดนะคะ สั่นมากเลย ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แต่แล้วไงอะ เมื่อเรามีครั้งแรกนะคะ มีครั้งที่2ครั้งที่3เราก็พัฒนาตัวเองนะคะ จนในวันนี้นะคะ พี่จิ๊กก็ต้องพัฒนาตัวเองอีกนะคะ รู้เลยว่าเรายัง คือเราไปได้อีกนะ บอกตัวเองว่าฉันไปได้อีก ฉันเรียนรู้ได้อีก ฉันไปได้อีกนะคะ วันนี้นะ การที่คุณนะคะ ไม่มีพื้นฐานนะคะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะสำเร็จไม่ได้นะคะ เมื่อพี่จิ๊กมาเจอระบบ TSW ของแม่ครูสิตานะคะ โอ้โห เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิดทำให้พี่จิ๊กเปลี่ยนความคิดนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ ในระบบนะคะ ทำให้เรามีความกล้า มีความเชื่อมั่นมากขึ้น จากคนขี้อายแต่ก่อนนะคะ สามารถลุกมาไลฟ์สด ลุกมาทำคลิปวิดีโอได้นะคะ ในวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีพื้นฐาน ที่ยังกลัวอยู่ ยังไม่กล้าออกหน้ากล้อง ยังอายที่จะสร้างตัวตนนะคะ พี่จิ๊กบอกเลยนะว่าถ้าคุณยังกลัวอยู่นะคะ คุณก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ จงก้าวข้ามผ่านความกลัวด้วยการลงมือทำ เมื่อไหร่ที่เราลงมือทำบ่อยๆ ลงมือทำมันซ้ำๆนะคะ มันจะเกิดนะคะ ความมั่นใจเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ วันนี้ไม่มีคนดูไม่เป็นไร พี่จิ๊กนะคะ บางไลฟ์ก็ไม่มีคนดู บางไลฟ์ก็2คน บางไลฟ์ก็3คนนะคะ มันก็แล้วแต่วันนะคะ คือเราคิดแต่ว่าเราออกมาให้ เราออกมาเพราะเราอยากนะคะ ออกมาให้ ออกมาส่งต่อสิ่งดีๆ ไม่สนหรอกว่าสิ่งที่เราให้เนี่ย สิ่งที่เราไลฟ์เนี่ย มันจะมีคนมาดูเท่าไหร่ จะมีคนเอาเราไปนินทา จะมีคนนะคะ มา คอมเมนต์ว่าไม่ดีนะคะไม่แคร์นะคะไม่แคร์นะคะและพี่จิ๊กนะคะเข้ามานะคะระบบ TSW ด้วยการไม่มีเงินทุนนะคะไม่มีเงินลงทุนนะคะแต่นะคะวันนี้นะคะสามารถขึ้นเป็นซูเปอร์ VIP ไม่ใช่ซูเปอร์สิขึ้นเป็น VIP นะคะของระบบ TSW ได้นะคะ ด้วยการนะคะเสกยอดมานะคะด้วยการเสกยอดมานะคะคุณถ้าคุณนะคะอยากสำเร็จบนโลกออนไลน์อยากจะมีรายได้บนโลกออนไลน์อยากจะมีเงินเก็บโลกออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแต่ไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหนแต่ไม่รู้ว่า จะทำยังไงดีเงินก็ไม่มีทุนก็ไม่มีพื้นฐานก็ไม่มีนะคะวันนี้นะคะคุณโชคดีมากๆนะคะที่คุณได้ดูไลฟ์นี้ได้ดูคลิปนี้ของพี่จิ๊กนะคะคือพี่จิ๊กอยากจะแจ้งข่าวดีให้ทุกๆคนได้รับรู้นะคะว่าตอนนี้นะคะระบบ TSW ของเรานะคะมีนะคะ เขาเรียกว่าอะไรมีคอร์สนะคะให้คุณเข้าไปเรียนฟรีนะคะคุณนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าคุณไม่มีทุนไม่มีพื้นฐานคุณก็สามารถที่จะสำเร็จกับธุรกิจ TSW กับงานออนไลน์นี้ได้นะคะคุณสนใจคุณเข้าไปฟังไอเดียธุรกิจนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าแม่ครูสิตาและคุณเพอตอนนี้นะคะอยากจะปั้นคนนะคะที่ไม่มีทุนคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ให้มีเงินหลักแสนหลักล้านได้นะคะคุณรู้ไหมว่าแม่ครูสิตาคือมหาเทพออนไลน์เป็นคนที่โอ้โหตอนนี้นะคะ ชีวิตนะคะ เขาเรียกว่าอะไรจากผู้หญิงที่ติดลบนะคะ20ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัวแค่20บาทแต่วันนี้มารวยมารอดเพราะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะจึงอยากจะทำให้นะคะทุกคนที่ไม่มีทุนไม่มีพื้นฐานแต่อยากเปลี่ยนชีวิตแม่ครูสิตาจะปั้นนะคะวันนี้นะถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่สนใจอยากร่วมธุรกิจกับเราไม่มีเงินลงทุนไม่เป็นไรนะคะให้คุณนะคะเข้าไปเรียนนะคะคอร์สฟรีนะคะเน้นนะคะย้ำเลยนะคะว่าฟรีนะคะคุณไปฟังแล้วนะคะคุณนะคะจะได้ไอเดียธุรกิจนะคะไปต่อยอดนะคะถ้าคุณฟังแล้วคุณสนใจปุ๊บคุณรู้สึกว่าเอ้ยธุรกิจนี้ทำไมมันใช่มันตอบโจทย์ถึงไม่มีทุนก็สามารถรวยได้เหรอจับกำไรหลักแสนหลักล้านได้เหรอนะคะคุณนะคะก็สามารถที่จะทักพี่จิ๊กได้เลยนะคะพี่จิ๊กยินดีแนะนำนะคะคุณจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่คุณได้มาร่วมธุรกิจกับเรานะคะคุณรู้ไหมว่าเพียงแค่คุณ นะคะสนใจเข้าไปฟังแล้วนะคะคุณนะคะสนใจนะคะอยากจะร่วมกับเราสิ่งที่คุณจะได้หนึ่งเลยนะคะคุณจะได้ร่วมนะคะรายการผลิตสินค้านะคะที่มีอยู่ในประเทศไทยของเรานะคะและประเทศเกาหลีนะคะสองเลยนะคะคุณจะได้ร่วมนะคะ เป็นเจ้าของสินค้านะคะ TSW ของเราที่มีมากกว่า100รายการนะคะคุณอยากจะหยิบตัวไหนชอบตัวไหนเอาไปขายได้เลยสร้างกำไรให้กับตัวเองนะคะ3นะคะเรามีเพชรทองอัญมณี4เลยเรามีสินค้า Product Digital 5นะคะเรามีอสังหานะคะและก็วิลล่าด้วยโอ้โหนะคะหนึ่งเดียวนะคะแต่ได้ครบนะคะให้ได้ทั้ง5ธุรกิจเลยนะคะตอบโจทย์สำหรับคนยุคนี้มากๆเน้นเลยนะคะว่าถ้าคุณไม่มีทุนแต่คุณมีใจแต่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากจะเรียนรู้นะคะวันนี้นะเรานะคะสามารถมีระบบนะคะที่จะทำให้คุณนะคะเปลี่ยนจากคนที่ติดลบเปลี่ยนจากคุณที่ไม่มีทุนนะคะไม่มีพื้นฐานนะคะสามารถนะคะที่จะจับกำไรหลักแสนหลักล้านนะคะได้ด้วย TSW นะคะวันนี้นะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนชีวิตเป็นคนหนึ่งที่ตามหานะคะงานออนไลน์นะคะ ถ้าคุณนะคะผิดหวังจากงานออนไลน์มาเยอะแยะมากมายไม่รู้ว่านะคะจะทำออนไลน์ไหนถึงจะประสบความสำเร็จนะคะอยากจะมีเงินเก็บแต่ไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหนนะคะ TSW ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะวันนี้ถ้าสนใจนะคะสามารถทักพี่จิ๊กเข้ามานะคะพี่จิ๊กนะคะยินดีนะคะที่จะนำคุณนะคะไปฟังไอเดียธุรกิจนะคะมีคอร์สฟรีให้คุณเรียนนะคะถ้าคุณเรียนแล้วคุณไม่สนใจคุณก็ไม่เสียอะไรแต่ถ้าคุณเรียนแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหมันสุดยอดมากๆมันยอดเยี่ยมมากๆนะคะคุณสามารถทักพี่จิ๊กมาได้เลยนะคะวันนี้นะ ออนไลน์นะคะเป็นทางรอดนะคะเป็นทางรวยนะคะที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าวันนี้คุณนะคะยังมีหนี้เงินไม่พอใช้นะคะคุณต้องหาอะไรเพิ่มด้วยนะไม่ใช่รอนะคะจากงานประจำอย่างเดียวไม่ใช่รอจากเงินทางเดียวนะคะเราต้องนะคะหานะคะสิ่งที่มันทำเพิ่มนะคะและสิ่งที่เราทำเพิ่มเนี่ยมันก็ต้องตอบโจทย์นะคะทำให้ครอบครัวเราสุขสบายทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตและสามารถทำให้เราเกษียณอายุได้และ TSW จะสามารถทำให้คุณนะคะเกษียณอายุได้นะคะระบบนี้นะคะเขา ต้องบอกเลยว่า TSW เนี่ยเป็นงานออนไลน์ที่มีระบบมารองรับนะคะการทำออนไลน์ที่มีระบบดียังไงเวลาที่คุณนะคะ เข้ามาแล้วเนี่ยคุณนะคะสามารถใช้ระบบนะคะ ส่งต่อตัวแทนถ้าคุณมีตัวแทนเข้ามาโดยที่คุณนะคะไม่ต้องไปสอนเขาเองคุณไม่ต้องไปเหนื่อยนะคะในการที่จะประชุมหรือว่าต้องไปสอนทีมงานอย่างนั้นอย่างนี้เรามีระบบนะคะที่จะสอนงานแทนคุณคุณเอาเวลาที่คุณนะคะจะไปสอนทีมงานเนี่ยเอาเวลาของคุณอันมีค่าของคุณไปทำงานของคุณดีกว่าไปสร้างมูลค่าให้กับนะคะตัวคุณดีกว่านะคะเรามีระบบที่ทำให้หมดทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะและปีนี้นะคะปีนี้และปีหน้าปีหน้าปี65เนาะแม่ครูสิตาและคุณเพอจะปั้นคนนะคะให้มี100 ล้านนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากโดนแม่ครูสิตาปั้นนะคะโดยที่คุณไม่มีทุนนะคะคุณสามารถนะคะมาร่วมธุรกิจกับเราได้นะคะ นะคะยอดเยี่ยมนะคะไม่มีทุนไม่มีพื้นฐานนะคะสามารถนะคะสำเร็จได้นะคะเรานะคะมีคนที่นะคะเริ่มต้นจากศูนย์นะคะไปสู่ล้านเยอะมากๆนะคะไปสู่นะคะการมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเยอะมากๆนะคะคุณลองไปฟีดดูก็ได้นะคะว่าคนที่ทำ TSW เนี่ยโอ้โหชีวิตของเขานะคะดีขนาดไหนนะคะเพราะจิตตั้งต้นของแม่ครูสิตาเจ้าของแบรนด์นะคะ คือเป็นจิตของผู้ให้นะคะเมื่อเราทำงานกับเจ้าของแบรนด์ที่มีจิตตั้งต้นในการให้นะคะมันจะทำให้นะคะคุณนะคะประสบความสำเร็จง่ายคุณจะเจอหนทางไปสู่ความสำเร็จง่ายนะคะโอ้โหนะคะก็นะคะวันนี้พี่จิ๊กไปแล้วมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกทุกคนนะคะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ